แบรนด์ fashion style อเมริกันคลาสสิก Tommy Hilfiger โดดเด่นด้วยเสื้อผ้าวัยรุ่น style preppy ก่อตั้งขึ้นโดยคุณโทมัส จาคอบฮิลฟิเกอร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เดินหน้าก้าวใหญ่ครั้งสำคัญในประเทศไทย ประกาศเปิดตัว Brand Ambassador ครั้งแรกใน Southeast Asia ด้วย T-Wave หรือคลื่นลูกใหม่ของไทย สี่ คนด้วยกัน คือปอน ภูวิน และเจมีไนน์ โฟร์ทมาดูกันว่ากว่าจะมาเป็น Brand Ambassador ในวันนี้หนุ่มๆทั้ง สี่ กับแบรนด์ Tommy Hilfiger ได้ร่วมงานอะไรกันมาบ้าง เจมีไนน์และโฟร์ทนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ร่วมงานกับแบรนด์ครั้งแรกในงาน Tommy Hilfiger Fall สองพันยี่สิบสาม Regional Event in Bangkok ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสองคนได้แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ที่สดใสในแบบ American boy ได้อย่างน่าจดจำ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวครั้งใหญ่ของแบรนด์ในประเทศไทย หลังจากผ่านช่วงโควิด สิบเก้า ทางด้านปอนและภูวินสองนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมชม fashion โชว์คอลเลกชัน Tommy Hilfiger For Winter สองพันยี่สิบสี่ เป็นครั้งแรกในงาน New York Fashion Week ที่จัดขึ้นที่มหานครนิวยอร์ก ยู เอส เอ หลังจากนั้นทั้ง สี่ คนก็ได้ร่วมงานกับแบรนด์ตลอดมา จนในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางแบรนด์ตัดสินใจนำทั้ง สี่ หนุ่ม ไปร่วมชมโชว์ Tommy Hilfiger Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่มหานครนิวยอร์ก และได้กลายเป็นท็อป สิบ ผู้มีอิทธิพลที่สามารถสร้างมูลค่าสื่อให้กับแบรนด์ และยังเป็นส่วนช่วยให้แบรนด์ได้รับมูลค่าสื่อสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในช่วง New York Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย และล่าสุดในเดือนธันวาคม ทั้ง สี่ คนก็ได้รับเลือกให้เป็น Brand Ambassador ของ Tommy Hilfiger อย่างเป็นทางการในปัจจุบัน ทางด้านมิสเตอร์ทอมมี่ได้กล่าวความรู้สึกในการเปิดตัว Brand Ambassador ในครั้งนี้ไว้ว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ต้อนรับปอน ภูวิน เจมีไนน์และโฟร์ทเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการได้ร่วมงานกันหลังจากนี้จะเปลี่ยนช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นความทรงจำที่ทรงคุณค่าแก่ทุกคน นี่จึงถือเป็นก้าวใหม่ครั้งสำคัญกับแบรนด์สัญชาติอเมริกันอย่าง Tommy Hilfiger และการเปิดมุมมองที่จะรับวัฒนธรรมใหม่ๆ ของวงการ pop culture และยุคของ T-Wave ให้เข้ามามีบทบาทในวงการ fashion ทั่วโลกมากขึ้น และหลังจากนี้ทางแบรนด์จะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆกับสี่หนุ่ม อยากให้รอติดตามกันนะครับ